ลุ้นถ่าย MV ใหม่ ลิซ่าโพสต์ภาพกัดแขนปริศนา เจ้าของแขนใช่คนที่คิดไหม เรียกว่าทำเอาแฟนๆ ฮือฮากันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์ภาพกัดแขนปริศนาลง IG Story โดยภายหลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์ภาพดังกล่าวก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเอ็นดู เพราะน้องลิซ่างับแขนของบุคคลปริศนาเข้าเต็มเปา และยังพากันคาดเดาว่านี่เป็นการถ่ายทำ MV เพลงใหม่อย่างเพลง Dream หรือเปล่า เพราะเจ้าตัวได้ใช้เพลง Dream เป็นเพลงประกอบดังกล่าวค่ะ และนอกจากนี้ค่ะแฟนๆ ต่างก็คาดเดาว่าเจ้าของแขนนั้นคือใคร บางรายก็ว่าใช่พระเอก MV หรือไม่ เพราะแขนที่ดูมีมัดกล้ามเนื้อ ดูเป็นแขนของผู้ชาย บางคนก็เดาว่าใช่ซากางูจิเคนทาโร่พระเอกญี่ปุ่นชื่อดังที่เคยมีภาพถ่ายคลิปเล่นกับน้องลิซ่าหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นแฟนๆ ต่างก็เชียร์ให้ทั้งคู่มี MV ร่วมกันค่ะ ส่วนภาพนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของผลงานใหม่หรือไม่ และเจ้าของปริศนาจะเป็นใคร ก็คงต้องรอลุ้นและติดตามกันต่อไปค่ะ และมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวสารของน้องลิซ่าที่งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตทั่วโลกต้องตกตะลึงยกใหญ่ เมื่อน้องลิซ่าปรากฏตัวบนเวทีคอนเสิร์ต Deadline Tour ที่กรุงปารีสด้วยลุคสุดเซอร์ไพรส์สุดแซ่บในชุดกระโปรงสั้นคู่กับกางเกงชั้นในสีเนื้อ ที่เผยให้เห็นชัดเจนในหลายจังหวะ โดยเฉพาะท่าเต้นที่เน้นสะโพกทำเอาแฟนๆทั้งในฮอลล์และออนไลน์ถึงกับตาค้าง โดยหลังจบโชว์คลิปดังกล่าวถูกแชร์บนฟอรัมเกาหลีชื่อดังอย่างรวดเร็ว พร้อมเสียงวิจารณ์ที่แตกต่างของทั้งสองฝ่าย มีทั้งชื่นชม และตั้งคำถามถึงความเหมาะสม บางคนสงสัยว่านี่เรียกว่าชุดได้หรอ ขณะเดียวกันก็มีแฟนๆ ออกมาปกป้องน้องลิซ่าว่าชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของสไตล์ และการแสดงออกทางศิลปะบนเวที ที่นักร้องระดับโลกหลายคนก็ทำกัน และไม่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ พลังการแสดงและเสน่ห์บนเวทีของน้องลิซ่าก็ยังคงสะกดทุกสายตาได้เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละชุดของน้องลิซ่าช่วยเสริมลุคให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งขึ้น โดยเฉพาะชุด bodysuit ดีไซน์ล้ำสมัย สีดำตัดกับแถบสีแดงสด พร้อมด้วย detail คล้ายเกราะบริเวณหัวไหล่และแขนเสื้อ ที่ช่วยเสริมลุคให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งขึ้น โดยชุดนี้ไม่เพียงแต่เน้นสัดส่วนที่สวยงามของน้องลิซ่าเท่านั้นค่ะ แต่ยังส่งเสริมการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่ว และเต็มไปด้วยความมั่นใจในการแสดงอีกด้วย และตลอดการแสดงโชว์ของน้องลิซ่า พลังเสียงและท่วงท่าการเต้นที่เฉียบคมและดุดัน สะกดสายตาผู้ชมทั่วโลกทั้งฮอลล์ได้อย่างไร้ที่ติ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มและความสนุกสนานของเธอ ยิ่งส่งให้บรรยากาศบนเวทีร้อนระอุมากยิ่งขึ้น แสงสีเสียงและ production ที่อลังการผนวกกับการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ของน้องลิซ่าทำให้คอนเสิร์ต Deadline in Paris กลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่แฟนๆทั่วโลกจะต้องจดจำค่ะ และสำหรับคอนเสิร์ต Deadline in Paris ในครั้งนี้ ถือเป็นการตอกย้ำสถานะของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินระดับโลกที่ครบเครื่อง ทั้งเรื่องการร้องการเต้น และแฟชั่นได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ